นี่จะเป็นหน้าตาของ หน้าจอของ Elite Run นะคะ หากคุณลูกค้าต้องการวิ่งโหมดปกติสามารถกดที่ ปุ่ม สีเขียวได้เลยนะคะ เป็น Start นะคะ ค่ะ จากนั้นลู่วิ่งจะทำการวิ่งนะคะ สามารถปรับ speed ได้ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะคะ จะเป็น speed นะคะ หรือว่าจะปรับด้านขวามือก็ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปรับ speed นะคะ ถ้าลูกค้าต้องการความชันนะคะ สามารถปรับปุ่มด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ เป็นความชันนะคะ ตรงนี้จะเป็น safety key นะคะสำหรับเอาไว้หนีบกับ เสื้อนะคะ ระบบก็จะปกติ อันนี้จะเป็นหน้าจอนะคะ ที่จะแสดงนะคะ หากลูกสามารถกดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะแสดงเวลานะคะ แสดงเป็น heart rate นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น speed นะคะ นี่จะเป็นแคลอรี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นเวลานะคะ คุณลูกค้า สามารถกดเลือกโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็หากกดมอเตอร์ off นะคะ ลู่วิ่งจะชันขึ้นนะคะ คุณลูกค้า ค่ะ
คลายออกนิดนึงอ่าคลายออก
แล้วก็
ค่ะ
สองฝั่ง
ค่ะ
ปุ๊บพอคลายเสร็จปุ๊บ ยกขึ้นเลยยกขึ้นค้างไว้แล้วกดดันลงไป
ค่ะ อ๋อเอามือดันลงแล้วก็พับ
เพราะตอนนี้ มันค้างอยู่แล้ว
แล้วกดลงไป
โอเคค่ะ อันนี้คือการพับเก็บ
อืม เวลายกขึ้นเล่นก็กดดึงขึ้นมาปึ๊บ
ได้ค่ะ ค่ะ
ขาขึ้นมา ค้างไว้ศอกสองข้าง
ค่ะ
อ่า
เข้าอีเมลไฟล์
อะไรนะคะ
มันเข้าอีเมลป่ะเดี๋ยวลอง
อะไรเข้าอีเมล
เนี่ย เข้าอีเมลราคา
โอเคค่ะ แล้วก็หมุน
ล็อก
แล้วก็หมุนล็อก
ล็อกไม่ใช่ว่าล็อกล็อกไปเข้าไปเครื่องนะถ้าล็อกถ้าล็อกเข้าไปเครื่องมันหลุดหมุนคลายออกหมุนคลายออกมันจะมี
ค่ะ ค่ะ